จุดนี้คือจากลาดพร้าวเข้าถนนศรีนครินทร์นะฮะเนี่ยเห็นไหมทางโค้งเดี๋ยวเราจะไปดู จุดเชื่อมต่อ2รถไฟฟ้านะฮะสีส้มกับสีเหลืองไปดูกัน เนี่ยครับ จากลาดพร้าวจากหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เลี้ยวไปศรีนครินทร์นะฮะ เนี่ยแหละครับจุดที่เลี้ยวเข้ามานะครับ ซึ่งจะผ่านทางนี้เลย โน่น เห็นไกลๆนู่นแหละครับก็จะเป็นสถานีลำสาลีนะฮะ ส่วนที่โคนเสานะฮะก็จะเห็นเป็น เส้นทางสกายวอล์กในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สถานีลำสาลีกันไป ว้าวตอนนี้เราใกล้จะถึงสถานีลำสาลีแล้วนะ นี่ ข้างหน้าเราเลยแยกลำสาลีตอนนี้ก็คืนผิวจราจรให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าโครงการรถไฟฟ้า จุดนี้ก็แล้วเสร็จแล้วนะฮะ เหลือจุดต่อไปที่อยู่ขึ้นบนดินนะฮะ นี่ ว้าวถือว่าดูเรียบร้อยดีเนาะ โซนนี้นู่นไง สถานีขึ้นลงรถไฟฟ้านะครับโน่นเหลืองๆนะฮะ ซูมเข้าไปสิ ซูมเข้าไป นั่นไงเห็นไหม ไม่เห็น <laughs> ข้ามได้แล้วข้ามเลย ต้องวิ่งต้องวิ่งไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วต้องรอครับ นี่คือบริเวณโดยรอบแยกลำสาลีปัจจุบันคืนผิวจราจรให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องรถติดแล้วเด้อตรงนี้ ถึงแล้วครับแยกลำสาลีนะครับ นี่สถานีลำสาลีนั่นเองเขามีทางเดินไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มเลยนะเนี่ยเป็นทางเดินลงไปทางนี้ ส่วนจุดนั้นก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะ ส่วนฝั่งนี้แยกลำสาลีนะ บอกอีกครั้งว่าเขาคืนผิวจราจรบางช่วงแล้วนะเหลือแค่ตรงเสาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่แหละ นะส่วนของสายสีส้มคืนไปบ้างแล้วเนี่ย นี่ ตัวนี้130 องศาเลย แล้วก็นี่เป็นสถานีขึ้นลงรถไฟฟ้าสายสีส้มนะ ว้าวสถานีสวยหรูมากเลย ดูสิครับ พอลงจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองปุ๊บ ก็ลงต่อสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเลย นี่จุดนี้เลย นี่ลงไป เราก็อยากรู้นะว่าข้างล่างเขาแล้วเสร็จไปถึงไหนแล้วน่าจะแล้วเสร็จละ ช่วงอุโมงค์เนี่ยก็เหลือแต่ทางขึ้นนู้นแหละ เมื่อไหร่จะแล้วเสร็จจะได้เปิดใช้กันเนาะ เนี่ย มีลิฟต์ลงด้วยนะลิฟต์ลงตรงนี้เลยข้างสถานีเลย โอ้ รอเปิดใช้นะสายสีเหลืองจะเปิดใช้ก่อนแหละ ปีนี้แหละแต่ไม่รู้จะเดือนไหน ต้องรอดูกันว่าเขาจะเคาะว่าจะเปิดใช้เดือนไหนเนาะ เพราะยังเหลือ งานระบบนี่แหละที่ยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนระบบรางเขาทดลองแล้วแปลว่าแล้วเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งจุดนี้สำคัญอย่างไรเหรอจุดนี้ก็จะมีสกายวอล์กนะเขาบอกว่าสกายวอล์กจะเชื่อมจากสถานีลำสาลีไปท่าเรือคลองแสนแสบและนิด้า และเดอะมอลล์นะฮะนี่สกายวอล์กอยู่ไหนอ่ะก็อยู่ที่เนี่ยไปตามเสานี่แหละ ไปตามเสาเป็นทางเดินไปยาวเลยเผื่อใครลงรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วก็ไม่อยากขึ้นรถไฟฟ้าต่อก็เดินไปเลย ยาวๆนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยนู่นฝั่งโน้น สถานีนะครับฝั่งโน้นมีสถานีด้วย โอ้ กล้องนี้มันก็หยุดบ่ได้เนาะ ไม่เป็นไรยาวไปเลย นาน นี่ก็มีทางเดินคนนะคนข้ามอย่างนี้ฝั่งโน้นก็เป็นสถานีนะครับ นานซึ่งสถานีนะครับแต่ละ จุดก็จะมี4ด้านเลยนะฝั่งนี้อยู่ด้านนี้ส่วนฝั่งโน้นในสถานีก็อยู่ด้านมุมโน้นแล้วก็มุมนี้ แล้วก็เชื่อมต่อกับสถานี ลำสาลีก็มุมนี้4จุดของ4แยกเลยเนาะ ถือว่าสุดยอดนี่แหละครับ รถไฟฟ้าแห่งอนาคต2สายที่เชื่อมต่อกันคือสีส้มและก็สีเหลืองนั่นเอง แค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ